เห็นแล้ว
พอกัน มาเบิ่งพ่องมปลาจ้ะ ไปเบิ่งที่ได้หลายอยู่บ่ มาเบิ่งได้หลายอยู่บ่พ่อได้หลายเหรอ ได้บ่เนาะพ่อได้จักตัว
ปลาคอใหญ่ตัวนึง
กันเลย
ขึ้นไปให้
กันเลยพ่อเบิ่งดู กันเลยป่า
พวกมันอยู่ในต้นน้ำ โอ้ยจะเป็น
ตัวใหญ่อะพ่อ
ได้
ใส่ใส่
ถือก็ ผมมองว่าแม่นแล้ว ต้องใหญ่อยู่
บ่
พูดถึง
เออคุณนายเห็นบ่
พอบ่รู้ ขึ้นไปให้
มันเข้าหูพ่อ
บ่ ไปเลยเนี่ย
เห็นเขาเจ้าหาแล้วพูด
เห็นแล้ว
เอาละ
ขึ้นแล้วบ่ล่ะ
ยัง
ไปเลย
ทางพุ่นทางพุ่นพ่อ พ่อฟังฮะนะ
เขา
ฮะนะฮะนะพ่อ
เฮ้ย
ฮะนะ
ขึ้นได้ที่บ่
เออมาขึ้นดู
บวกกันแล้ว
ให้มันแห้งก่อน
ไปเจาะมึงได้มันสิขึ้นไปเห็นมันอยู่หั่นแหละ เอาเคียงกันมันอยู่นี่
พ่อเอาไปแกงใส่หน่อไม้ นี่อาหารหน่อไม้ <laughs> โอ้นี่นี่พ่อ
ไปเด้อพ่อ
พ่อกัน
เบิดน้ำมันสิเศร้าแล้วเอาจับตีปากนะ ลูกปากสิแห้งได้เลย กินเลยพอดี กินแล้วนะ
ต้มมันนะเนาะต้มเป็ดดัง
น้องปลาสิแห้งได้ถือไปฮะ
ผู้มาน้ำนะสันบ่เป่งมาจังบ่หรอ
เบิดแล้วไป
มันจบเหรอ
พอได้ทุกเนื้อ
พอหากิน
ไป
พอหากินหากินเอาเอาถ่ายปะ
จ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากหน่อยเด้อจ้า สวัสดีจ้า